หลังจากนี้มีอันนี้แล้ว ใครยังจะออกไปกินบาร์บีคิวข้างนอกอีกล่ะ น่ากลัวเหมือนกัน วัสดุหินภูเขาไฟและหินไม้ฟันนะ มันไม่ติดอะไรเลยจริงๆ ฟังเสียงซู่ซ่าเบาๆนี่สิ หอมมากๆ ดีกว่าข้างนอกที่มีควันเยอะมาก กินเนื้อเสร็จแล้วผัดกิมจิอีกหน่อย ตักข้าวสวย โอ้ น้ำตาไหลเลย กินเสร็จแล้ว เทน้ำมันออกจากช่องระบาย ใช้กระดาษเช็ด ไม่ต้องล้างหม้อเลย ตอนเช้ายังใช้ทำไข่เจียวได้อีก ดูฉันจะเป่ามันให้ดูนะ
ตั้งแต่ซื้ออันนี้ให้แม่ แม่ก็แนะนำให้เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเห็นก็บอกว่าสะดวกมาก ทุกคนอยากซื้อเหมือนกัน
ลดอีกครึ่งหนึ่ง เจ้าของร้านไม่ไหวแล้ว อย่าพูดเลยลดอีกครึ่งหนึ่ง โอ้ยอย่าดึงฉัน ตอนนี้แค่เงินมื้อเช้าก็เอากลับบ้านได้แล้ว ถ้าชอบก็กดที่โปรไฟล์ของฉัน เข้ามาซื้อในไลฟ์สดกันเลย
สำหรับเตาย่างไฟฟ้าอันนี้ฉันรู้สึกเสียใจจริงๆ หลังจากซื้อมา ตั้งแต่ซื้อมาสามีของฉันก็มาย่างเนื้อบ่อยมาก มันมีแผ่นฐานหินภูเขาไฟที่ไม่ติดกระทะ ใช้ย่างเนื้อแล้วหอมจริงๆ ดูสิน้ำมันย่างเนื้อไหลออกมา ใครจะทนได้ ที่นี่มีช่องระบายน้ำมัน สามารถเทน้ำมันส่วนเกินออกได้ และยังมี 5 ระดับสำหรับปรับอุณหภูมิ ทอดไข่ก็ไม่ติดกระทะเลย อย่างเช่นทอดแป้งทำอาหารเช้าก็สะดวกมาก ตัวกระทะเป็นชิ้นเดียวกัน ใช้เสร็จเช็ดสองครั้งก็สะอาดแล้ว